คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการใช้อำนาจครับมายับยั้ง ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน หรือส่วนประกอบต่างๆ หรือระบบเทคโนโลยีทางทหารครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันผลิตในประเทศสหรัฐ แล้วก็นำชิ้นส่วนเหล่านี้ ระบบเหล่านี้ ส่วนประกอบเหล่านี้ นำไปประกอบเป็นเครื่องบินรบกิฟเพน EF ในประเทศสวีเดน แล้วก็ขายต่อไปให้แก่อเมริกาก็บอกว่า ถ้าหากว่าเขาระงับ กิฟเพนมันก็ขายไม่ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนะฮะก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ ค่ายสวีเดนนั่นก็คือกิฟเพน EF ครับ นอกเหนือจากประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่สูงมากครับ เอาเป็นว่า 80% ไปแล้วยังไงก็ต้องเป็นกิฟเพนอย่างแน่นอน แล้วก็ขบวนการสุดท้ายก็คือการชงเรื่องนี้เข้าสู่สภา หากว่าสภาไฟเขียวครม.อนุมัติ งบประมาณ ก็จะทำให้การจัดซื้อเครื่องบินกิฟเพนน่าจะฉลุยครับคงไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆมาเพิ่มเติม แต่ว่าในขณะเดียวกันนะฮะกิฟเพนเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นที่ต้องการสำหรับกองทัพอากาศไทยเท่านั้นนะครับ ก็ยังคงเป็นที่ต้องการสำหรับกองทัพอากาศอื่นๆ ในทวีปอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะที่ ประเทศโคลัมเบีย ซึ่งโคลัมเบียเนี่ยก็ต้องการจัดซื้อเครื่องบิน กิฟเพน EF เหมือนกับประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าโคลัมเบียเนี่ยนะครับอาจจะต้องมาเผชิญกับปัญหา เนื่องจากว่าคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีการใช้อำนาจครับมายับยั้ง ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน หรือส่วนประกอบต่างๆ หรือระบบเทคโนโลยีทางทหารครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันผลิตในประเทศสหรัฐ แล้วก็นำชิ้นส่วนเหล่านี้ ระบบเหล่านี้ ส่วนประกอบเหล่านี้ นำไปประกอบเป็นเครื่องบินรบกิฟเพน EF ในประเทศสวีเดน แล้วก็ขายต่อไปให้แก่ประเทศโคลัมเบีย อเมริกาก็บอกว่า ถ้าหากว่าเขาระงับ กิฟเพนมันก็ขายไม่ได้ ทีนี้การตัดสินใจครั้งนี้มันก็เกิดขึ้นจากกรณีที่ผู้บริหารระดับสูงของโคลัมเบียนะครับ ก็เดินทางไปเยือนสหรัฐ ทีนี้หัวข้อของการไปเยือนครั้งนั้นนะครับบังเอิญว่ามันก็มีการเข้ามาหารือกัน ในแง่ของความร่วมมือแบบทวิภาคี ซึ่งมันก็มีหัวข้อหนึ่งครับที่โคลัมเบียเนี่ยก็ต้องการเข้าไป อ้อนวอนไปร้องขอบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับไม่ควรจะมีการเข้ามาคัดค้าน การขายระบบทางทหารให้แก่โคลัมเบีย หากว่าโคลัมเบียนั้นมีการมาทำข้อตกลงกับสวีเดน ทีนี้การหารือระหว่างสองประเทศนี้ครับมันก็เลยสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ให้แก่รัฐบาลสหรัฐนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าความชัดเจนของโคลัมเบียเนี่ยเขามองว่า น่าจะยังไม่มีความสามารถพอครับในกระบวนการเข้ามาปรับปรุงฝูงบินใหม่ นะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นจากกรณีที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนะครับได้มีการกลับมาดำเนินการ สอบสวนทางกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง มันเกี่ยวข้องกับกรณีที่มันมีการติดสินบนกันครับ การติดสินบนดังกล่าวก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดหาเครื่องบินกริปเพนให้แก่กองทัพอากาศบราซิลเมื่อ 3 เดือนก่อน ท่านผู้ชมครับ การติดสินบนเนี่ยนะครับบางทีมันก็เกิดขึ้น กับบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วน อะไหล่นะครับในฝั่งของ สหรัฐเองก็ได้ หรือติดสินบนให้แก่บริษัทSaabก็ได้หรืออาจจะเป็นพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องการหลักคำว่าธรรมาภิบาลครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องโปร่งใส แล้วก็ไม่มีการทุจริตในทุกกรณีฮะ ต่างจากประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยมีการจัดซื้อที่โปร่งใส ไม่มีคำว่าสินบนไม่มีคำว่าใต้โต๊ะ ทุกอย่างต้องทำการตรวจสอบได้ หากว่าอเมริกาเขาสงสัยขึ้นมา เขาก็จะต้องทำการตรวจสอบครับไม่ว่าจะมีการส่งคนเข้ามาหาหลักฐาน แล้วหลักฐานดังกล่าวต้องยืนยันได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความโปร่งใสปราศจากการคอร์รัปชันหรือการทุจริตใดๆก็ตามแต่ สหรัฐอเมริกาบอกว่าไม่พึงประสงค์การเจรจาครั้งนี้สหรัฐอเมริกาก็เลยมองว่ามันไม่สมควรนะฮะที่จะมีการนำเรื่องนี้มาพูดกัน มันก็ขึ้นอยู่กับโคลัมเบียเนี่ยนะครับหากว่ามีการจัดซื้อที่มันถูกต้องหรือว่ามันมีข้อกำหนดอะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อแต่ว่าโคลัมเบียเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ ไปดำเนินตามขั้นตอนเป็นข้อๆไป แล้วก็นำมาซึ่งการทุจริตเนี่ยนะฮะอเมริกาเขาก็ไม่เห็นด้วยครับ แล้วเขาก็มีการชี้แจงไปว่า หากว่าโคลัมเบียเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อได้ แล้วก็ต้องการมาหาช่องทางเพื่อต้องการให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อการขายครั้งนี้ รัฐบาลสหรัฐก็จะมีการยื่นคำร้องดังกล่าวไปที่ศาล ของรัฐบาลกลาง ไปทำการสอบสวนเลยครับว่ามันมีการทำทุจริตใดๆที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดผลประโยชน์ของ ตนเองหรือไม่ ซึ่งโคลัมเบียเนี่ยฮะก็ต้องการเครื่องบินรบใหม่ แล้วก็จะนำมาทดแทนเครื่องบินรบรุ่นเก่านะครับ ใช้งานมากว่า 3 ทศวรรษแล้วครับท่านผู้ชม 30 ปีแล้ว เป็นเครื่องบินรบที่มีการจัดซื้อมาจาก อิสราเอลนะครับ เป็นรุ่นเก่าแล้วก็กลายเป็นเครื่องบินรบหลักให้แก่กองทัพอากาศ โคลัมเบียมานานและ ถึงแม้ว่าเครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับมันจะมีการปรับปรุงอย่างมากมาย ตั้งแต่การปรับปรุงเครื่องยนต์หรือแม้แต่ระบบอาวุธนะฮะเครื่องบินรุ่นนี้ก็ได้รับการดัดแปลงมาจากมิราจ 5 สัญชาติฝรั่งเศส แต่จนมาถึงในปัจจุบันนี้ครับความก้าวหน้า ของเครื่องบินนะฮะมันก็เลยทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เทียบไม่ติด อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเพื่อนบ้านครับอย่างเวเนซุเอลานั้น ก็มีการเข้าไป ซื้อเครื่องบินแบบซู 30 MK2 เป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรด มันก็เลยมีความจำเป็นครับทำให้กองทัพอากาศโคลัมเบียเนี่ย จะต้องมีการปรับปรุงกองทัพอากาศอย่างเร่งด่วนครับเพื่อมารักษา สมดุลอำนาจ ในภูมิภาคตรงนี้ เพราะฉะนั้นในบริบทตรงนี้นะครับกริปเพนเนี่ยนะฮะก็เลยกลายเป็นตัวเลือกหนึ่งฮะที่ โคลัมเบียเนี่ยก็มีความต้องการ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่มีการอัปเกรดทั้งลำนะครับแล้วก็มีความทันสมัย ซึ่งโคลัมเบียก็มีความเชื่อมั่นได้ว่ามันสามารถนำมาเพื่อการต่อกร กับเครื่องบินแบบซู 30 MK2 ในฝั่งของเวเนซุเอลาได้ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับเครื่องบินแบบกริปเพนเนี่ยนะฮะมันยังคงมีค่าใช้จ่ายในการบริการที่ต่ำซึ่งมันก็เหมาะสมสำหรับค่าใช้จ่ายในประเทศนี้ครับแล้วมันก็ยังมีความทันสมัยเทียบได้กับ F16 Block 70 หรือแม้แต่ลาฟาน ที่มันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ว่าโคลัมเบียเนี่ยอย่างที่กล่าวว่าเขามีปัญหานะครับที่เกี่ยวข้องกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ และนอกเหนือจากนี้นะครับ Saab เนี่ยก็มีคำว่า offset policy นะครับเหมือนกับที่ไทยเนี่ยได้รับมานั่นก็คือข้อเสนอการชดเชย แล้วก็ความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรม มันก็จะกลายเป็นการไปตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่น แล้วก็มอบประสบการณ์ที่มีค่าให้แก่ช่างเทคนิค วิศวกรโคลัมเบียครับในการที่จะมาดูแลรักษา เครื่องบินรบรุ่นนี้นะครับให้มันมีความทันสมัย และในท้ายที่สุดนะครับเครื่องบินรบ โคลัมเบียก็จะต้องถูกแทนที่ด้วยกริปเพนที่มันมีความสามารถในการป้องกัน ภัยอากาศที่มากกว่าแถมต้นทุนที่มันต่ำกว่าเพราะฉะนั้น สวีเดนเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการเสนอทางเลือกอย่างหลากหลายตั้งแต่เครื่องบินรบกริปเพน CD กริปเพน EF ก็จะกลายเป็นคู่แข่งในตลาด การจัดหาเครื่องบินรบต่อไป